กรมควบคุมโรคนะคะร่วมกับเครือข่ายด้านการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านการป้องกันควบคุมโรคนะคะจัดให้มีการประชุม Thailand อี โอ ซี Network ก้าวต่อไปอย่างท้าทายด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็ง ที่จังหวัดชลบุรี นายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค ได้ร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายการจัดการภาวะฉุกเฉิน ด้านการป้องกันควบคุมโรค โดยมีนายแพทย์โสภณเมฆธน อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายธนนท์พันพีพาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และนายดิเรกขำแป้น รองอธิบดีกรมควบคุมโรคร่วมงาน อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านได้กล่าวนะคะว่ากรมควบคุมโรคได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินเป็นอย่างยิ่งโดยได้กำหนดเอาไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีด้านสาธารณสุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพื่อให้ประชาชนได้รับการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพระดับมาตรฐานสากลกรมควบคุมโรคจึงกำหนดให้พัฒนาระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพและศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะการสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินและระบบบัญชาการเหตุการณ์วางกรอบแนวทางการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทั้งในระดับส่วนกลางระดับเขตและระดับจังหวัดให้มีสมรรถนะและขีดความสามารถในการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขครบตามเกณฑ์ของกฎอนามัยระหว่างประเทศและกลุ่มประเทศพันธมิตรวาระความมั่นคงด้านสุขภาพโลกและหวังว่าการประชุมในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศไทยในการจัดการภาวะฉุกเฉินและยกระดับศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินเพื่อมุ่งสู่การเป็น Smart อี โอ ซี ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ
หนึ่งที่คิดว่ามีความสำคัญก็คือว่า เรายังเดินหน้าต่อในเรื่องของตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้นะครับการตรวจจับเร็วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาร่วมมือกับในเรื่องการทำข้อมูลต่างๆที่เราจะทำให้การตรวจจับได้เร็วขึ้นแล้วก็ตอบโต้สถานการณ์ได้ดีขึ้นประมาณนั้นครับก็คือในอนาคตเนี่ยเรามีเครื่องมืออยู่แล้วที่จะไป เราก็พยายามทำให้ยกระดับมากขึ้นเรากำลังคิดในเรื่องของพัฒนาข้อมูลโดยการใช้ เอ ไอ มาช่วยเรามากขึ้นตอนนี้ในกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ในภาคีเครือข่ายของเราทั้งประเทศไทยเนี่ย ในเรื่องงานของสาธารณสุขในเรื่องของงานสุขภาพเนี่ยเราคิดว่าเรามีความพร้อมในระดับที่ดีในระดับหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วงานทุกอย่างเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับ พวกเราที่เป็นประชาชนด้วยในการที่จะเข้าถึงข้อมูลในการที่จะช่วยในการควบคุมโรคอะไรต่างๆอย่างเช่นวันนี้มีไอกรนเราก็รับทราบว่าไอกรนเป็นอย่างไร เราก็รู้ว่าป้องกันอย่างไรรักษาอย่างไรก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คิดว่าประชาชนคนไทยทั้งหลายก็ คงจะต้องรับทราบข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็คือในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของกรมควบคุมโรคในส่วนของภาคีเครือข่ายที่เราจัดระบบตรงนี้เนี่ยประชาชนทุกคน ต้องดูแลตัวเองระดับไหนเราก็จะพูดคุยกับประชาชนครับ